เป็น เป็นการพบกันระหว่างขอนแก่นยูไนเต็ดครับต้อนรับการมาเยือนของชัยนาทฮอร์นบิล ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นครับขอนแก่นยูไนเต็ดรั้งรองจ่าฝูงของตารางครับนี่เป็นผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับโดยผู้รักษาประตูมีทางซ้ายเป็นปิยวัฒน์จันพุทธ พานุพงษ์หานสุริกองกลางสามคนมีเทวาแสงนาโกดาวิดคูเอบาและอาทิตย์สุนทรพิษจะเขี่ยเริ่มเกมครับ สัญญาณมาครับเกมในครึ่งแรกเริ่มขึ้นแล้วครับชัยนาทฮอร์นบิลเสื้อสีเขียวครับทีมเยือน บุกจากขวาไปซ้ายครับได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับบาไหลต่อให้อาทิตย์อาทิตย์ไหลออกทางซ้ายให้เปาโรคอราโดติดเครื่องแล้วครับ เลี้ยงจี้เข้ามาแล้วก็ได้สับไกลด้วยขวาโอ้โห ตุงตะข่ายไปแล้วครับจังหวะลุ้นประตูครั้งแรกของขอนแก่นยูไนเต็ดเป็นประตูครับ จากการยิงสุดสวยของเปาโรคอนราโดครับประตูที่สิบเจ็ดของฤดูกาล สำหรับหัวหอกทางซ้ายครับ เลี้ยงตัดเข้าในประกบหางแล้วก็กดเข้าไปที่เสาแรกเลยครับ ขอนแก่นยูไนเต็ดออกสตาร์ทได้ดีมากเลยครับในเกมนี้ ดูครับเลี้ยงจี้ แล้วก็กดไปที่เสาแรกครับ เดนิสเนียบาสเนี่ยประกบห่างครับไม่เข้าครับได้แต่จ้องแล้วก็เปิดพื้นที่ให้กับเปาโรคอนราโดครับมีเวลาแล้วก็เลือกมุมยิงไปที่ต่อไปที่อดิศักดิ์ซอสูงเนินครับเติมขึ้นมา อดิศักดิ์ครอสไปหน้าประตูอ้าวบอลไปถึงคอนราโดแล้วก็แปรเรียบร้อยเลยครับ สกอร์บอร์ดทำงานอีกแล้วครับขอนแก่นยูไนเต็ดหนีห่างชัยนาทฮอร์นบิลเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับคอนราโดครับ อดิศักดิ์ซอสูงเนินครอสมาแล้วบอลมันหลุดครับคาสกิบุราคามิ แย่เท้าสกัดไม่โดนครับ แล้วมาอยู่ระยะทำการของเปาโรคอราโดอย่างนี้ก็ไม่พลาดแหละฮะ ไทย หนีดักลาสโคโบไปได้มาที่เอริวาโตเอริวาโตหาเพื่อนอยู่แล้วก็กดด้วยขวาโอ้โหเฉียดเสาไปได้ลุ้นเลยครับ สัญญาณมาครับ ดูจังหวะสุดท้ายในเกมนี้ของขอนแก่นจะเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้หรือเปล่าสาดมาหน้าประตูเอ้า เรียบร้อยเลยครับสามประตูต่อศูนย์ครับแม่ได้จริงๆครับ ดูว่าจะเป็นการทำเข้าประตูตัวเองหรือจะเป็นคนนี้ครับบาด้าอาลีครับ นี่ครับฟรีคิกเปิดมาครับแม่แล้วก็หม่งเช็ดเข้าไปที่เสาแรกเลยฮะสำหรับบาด้าอาลีครับ โอ้ครอสมาน้ำหนักพอดิบพอดีและไม่มีใครประกบครับ ก้มตัวลงไปหม่งได้อย่างสุดยอดเหลือเกินครับ แล้วก็หมดเวลาในครึ่งเวลาแรกครับขอนแก่นยูไนเต็ดนำชัยนาทฮอร์นบิลอยู่สามประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาชมเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ เริ่มขึ้นครับ มาดูกันว่าชัยนาทฮอร์นบิลครับจะ ปรับแก้เกมมาได้ดีขนาดไหนครับ ส่วนขอนแก่นยูไนเต็ดจะทำประตูเพิ่มได้หรือเปล่าครับอีกสี่สิบห้านาทีเนี่ยคำตอบอยู่ในสนามนะฮะ เปิดเตะบุมไปหน้าประตูครับ แต่ว่า คุยบ้ายังสกัดทิ้งไปได้บอลมาอยู่ที่ โอ้ แล้วหูเกือบไปแล้วครับแม่ จังหวะตวัดยิงของทางวรายุทธกล่อมนาคครับ สินเป่าให้สัญญาณครับให้ใกล้ๆแล้วก็ได้ยิงโอ้โห ได้ลุ้นประตูที่สี่เลยครับจากลูกยิงของบาดิต คูเอบ้าครับ เพิ่งลงมาเรี่ยวแรงอย่างดีครับไหลออกไปที่ฝั่งซ้ายภูมิพัฒน์ติดเครื่องแล้วครับติดเครื่องแล้วก็ขอปั่นบ้างครับแม่ยิงจังหวะนี้ครับ การสุขยังอ่านเกมดีสวนตูมเดียวนะฮะ แต่ว่าไม่ทันแล้วก็ต้องชมจิรวัตรออกมาตัดบอลได้สวยครับ โคโบสวนจังหวะเดียว แล้วก็ผู้ตัดสินจิรวิทย์พรแก้วเป่าหมดเวลาการแข่งขัน เก้าสิบ นาทีครับขอนแก่นยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะชัยนาทฮอร์นบิลไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับโดยได้สองประตูจากเปาโลคอนราโดครับแล้วก็อีกหนึ่งประตูจากบาด้าอาลีครับเก็บสามแต้มเข้ากระเป๋าอย่างสวยงามครับเป็น